เอาละครับกราบสวัสดีแฟนมวยทุกคนนะผมวันนี้เราอยู่ในรองคู่เอกนะครับของศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับโอม เอ็ม บี เค นะที่เวทีมวยรังสิตครับ ฝ่ายแดงครับเพชรเอเชียครับปะทะกับรุ่งเรืองเล็กนะ เปิดกันมายกที่สามเลยครับ ตอนนี้เพชรเอเชียเลทต่ออยู่ประมาณสองช่วงตัวได้ครับ โอ้รูปร่างช่วงชกนี่ ใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยครับสำหรับเจ้าเพชรเอเชีย ดูเหมือนจะเริ่มออกอาวุธมากขึ้นครับ ยกนี้ ตีไปครับ โอ้ขึ้นมาตรงไปครับเพชรเอเชีย ล่างไปขึ้นบนแข้งพยายามเข้าในครับ ตีบอกไปครับ ขวา ซ้ายคืนไป ตีไป พยายามจะเข้าสู้ในครับเพชรเอเชีย ขวางหน้าไว้โอ้ยงัดศอกซ้าย ขวางเน่าโอ้ หน้าเริ่มแดงครับ รุ่งเรืองเล็กหน้าเริ่มแดง โอ้ยโดนศอกซ้ายไปอีก พยายามทิ่มลำตัวครับรุ่งเรืองเล็ก เพชรเอเชียขวางหน้าไว้ โอ้เรียบร้อยเลยครับโดนแข้งซ้าย <laughs> ไงล่ะโอ้โห อ่ายังลุกขึ้นไหวครับรุ่งเรืองเล็ก โอ้จะครบยกหรือเปล่าครับ โอ้โอ้โดนเข่า บุกหนักเลยครับเอเชียโอ้โหศอกซ้าย แข้งซ้ายไป โอ้โดนทุ่มทิ้งลงไปครับ โอ้ ศอกซ้าย เออแต่ใจยังสู้อยู่ครับรุ่งเรืองเล็กหมดยกที่สาม เอาละครับมาชมกันต่อยกที่สี่ครับ มาดูครับว่า จะครบยกหรือเปล่าครับ แต่เมื่อยกสามที่ผ่านมานี่เกือบไม่ครบยกครับ ซ้าย ออกมาเดินต่อยหมัดครับยกนี้รุ่งเรืองเล็ก ต่อยล่างสลับบนครับ อ่าเพชรเอเชียก็ มาเก็บอาวุธโอ้ยดักศอกซ้ายสวย โอ้ยที่ลำตัวช็อตนี้ยังนิ่งอยู่ครับเพชรเอเชีย กีตีแล้วครับ ทุ่มทิ้งลงไปเลยครับ อยู่ซ้าย จะคีบตีอย่างเดียวครับเพชรเอเชีย ซ้ายซ้าย โอ้โดนหมัดเหมือนกันนะเพชรเอเชีย เริ่มมองนาฬิกาแล้วครับ ศอกขวาไป อืม จับโยนลงมาเลยครับ คีบในแล้ว โอ้ยเข่าซ้ายโอ้โดนศอกขวา อย่าไปครับ <laughs> ดูเหมือนจะหอบกันทั้งคู่แล้วครับ โอ้โห ใส่ไม่พักเลยนะ โอ้แย็บไปโอ้ยแค่แย็บก็เมาแล้วครับโอ้ย โอ้ยโอ้ย <laughs> โอ้ยเรียบร้อย โอ้ในที่สุดครับ เอ้ยนะ โอ้ส่งสายตาให้แฟนคลับด้วยแน่นอนจริงครับ สรุปเลยครับเป็นเพชรเอเชียครับเอาชนะน็อกเจ้ารุ่งเรืองเล็กไปได้ในยกที่สี่ครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ